อัลไซเมอร์เนี่ยค่ะเป็นการเสื่อมของเซลล์นะคะจนเกิดเขาเรียกว่า amyloid plaque ดังนั้นถ้าเซลล์สมองมีการเสื่อมลงไปเรื่อยๆ การเชื่อมต่อของเซลล์ก็จะลดน้อยลง อายุที่เรามากขึ้น เซลล์ของเราก็จะเสื่อมถอยไปตามอายุของมันมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีการเสริมด้วยอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงเรื่องของสมองมากขึ้นนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะจะแนะนำในเรื่องของตัว BACOTIDE นะคะ เพราะว่ามีสารสำคัญทั้งหมดตัวแรกประกอบด้วย Bacopa monnieri นะคะ หรือว่าสารสกัดจากพรมมินะคะ ต่างประเทศเรียกว่าบรามินะคะ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะมีสารสำคัญเรียกว่า bacoside A และ bacoside B ดังนั้น bacoside A เนี่ยค่ะจะเรื่องเกี่ยวกับของตัว antioxidant หรือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ตัวที่ใช้ในเรื่องของสมองจริงๆนั่นคือตัว bacoside B นะคะ จะเน้นเรื่องของการจดจำมากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญนะคะตัว Bacopa นะคะหรือว่าตัวพรหมิเนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้มากขึ้น ดังนั้นเมื่อเลือดไหลเวียนมากขึ้น ก็จะนำพาพวกออกซิเจน สารน้ำต่างๆค่ะ ไปหล่อเลี้ยงสมองมากขึ้นกว่าเดิม สมองเราก็จะมีความจดจำที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่เราจะพูดถึงคือ ในสมองของเราเนี่ยค่ะจะมีเขาเรียกว่าอะซิทิลโคลีนนะคะอะซิทิลโคลีนเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการจดจำ แต่ Bacopa ตัวนี้ค่ะจะไปยับยั้งการเกิดอะซิทิลโคลีนเอสเตอเรสที่ว่าเป็นตัวที่จะทำลายตัวอะซิทิลโคลีนนะคะ ดังนั้นการจดจำเราก็จะมีมากขึ้น เพิ่มการจดจำมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็น fish oil fish oil หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าน้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลาเนี่ยก็จะมีตัวโอเมก้าสามซึ่งซึ่งมีตัว ดี เอช เอ แล้วก็ตัว อี พี เอ เราจะมีสัดส่วนของ ดี เอช เอ ต่อ อี พี เอ เนี่ยอยู่ที่ ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งมีความเข้มข้นที่สูงมาก มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มกระแสประสาทค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้การเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทเนี่ยทำงานได้อย่างดีขึ้นนะคะ เมื่อสมองของเรามีการทำงานที่จดจำในสิ่งอะไรที่มันซ้ำๆซ้ำๆมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้การจดจำต่างๆ เกิดขึ้นมากขึ้นด้วยเหมือนกัน ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BACOTIDE ค่ะ ที่จะช่วยดูแลสมองของเรานะคะ ให้ห่างไกลจากภาวะสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์ และลดความเครียดได้ด้วย อีกทั้งช่วยในการฟื้นฟูความจำ เสริมสร้างความจำ และรักษาความจำของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นเรามารับประทานอาหารเสริม BACOTIDE เพื่อดูแลสมองของเรากันเถอะนะคะ